สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้จะมาอยู่ในเกม Apple knight อะไรล่ะ ลิ้นพันน่ะ โอเค มาเถอะมา เรามาเล่นต่อจากรอบที่แล้วก็คือด่าน6ใช่ไหมครับ ก็มา ดูดิ 82% น่ะ คือเก็บไม่หมดไง โอ้โห ไม่นะ แต่ไม่เป็นไรมาเรามาเล่นต่อดีกว่า นี่คือผมเล่นแค่ casual นะผม ถ้าเกิดว่าผมเล่นสูงกว่านี้ มันจะไม่หัวร้อนตายเลยเหรอฮะ ถามจริง โอเคมา เรามาอยู่ในด่าน7แล้ว <laughs> ต้องเช็คเลย เฮ้ย เออจริงด้วย แสดงว่า รอบที่แล้วที่ผมเล่นไป ผมไม่ได้ให้ของไกลดินนะผม โอ้โห เดี๋ยวหลังไมค์ต้องไปเก็บแล้ว โอ้ <laughs> โยฟันได้นะ โอเค มี puzzle ด้วยเหรอ puzzle ง่ายๆนะ โอเค โอเค เดี๋ยวมันน่าจะยากขึ้นเอง <laughs> โอ้โห นอกจากจะต้องหลบจากศัตรูอะไรพวกนี้ก็ต้องมาเล่น puzzle นี้กันเลย เฮ้ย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  โอเค รอดรอด หลังๆมี puzzle นี่หมายความว่ายังไงอะฮะ ความยากทวีคูณเนี่ยมันเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปข้างบนทางนู้นก่อน น่าจะมีอะไรนะ อุ้ย <laughs> เกือบโดน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ห้องลับไม่มี ตายซะ โอ้โน่ โอเค โอเค รอดรอด ตาย ไม่มี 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 ไม่มีอะไร ไปต่อ อย่าพุ่งก็พอ โอ้ย มันพุ่ง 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 โอเค รอด รอด โอ้โห อ้าว สรุปคือมันพุ่งมาข้างหน้า หรือมันพุ่งไปข้างบนวะเนี่ย มันพุ่งได้สองแบบเลยใช่ไหม มา จากที่ผมดูอ่ะ คือมันพุ่งได้สองแบบ อะไร อะไร ตายเถอะ ตายซะ เฮ้ย แย่ละ ทำไมมันตายยากจังฮะ ทำไมปืนใหญ่มันอ่อนเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ไม่สามารถฟันปืนใหญ่ได้ ไปต่อดีกว่า พัซเซิลอีกแล้ว อุ๊ย อะไร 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 ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าเราต้องใช้ทหาร โอเค ล่อมา ล่อมา เดินเข้าไป โอเค แล้วขากลับผมต้องกลับยังไง อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ก็ให้มันเดินไปอีกรอบนึง นั่นแหละ นี่คือมันยังไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวได้ตายโอเคเรียบร้อย ไม่มีอะไรละ หมดแล้วเนาะ หมดจริงนะหมด โอ้ย <laughs> รอด น่ากลัวจริงเลย มา ไม่มีอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องไปทางนี้ ไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มี โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้คืออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว ฮึบฮึบไม่มี ไม่ โอ้ รอด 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 เดี๋ยวก่อนนะ ทางซับซ้อนมาก แป๊บนึง ตรงนี้ต้องเอากล่องไปไว้ไหนเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีทางแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ต้องดูก่อนว่าจะเอาไปไว้ไหน อาจจะต้องมา โอ้โห มาทางนี้เหรอ โอเค รู้เรื่อง ไป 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 เฮ้ย ผมว่ามันเริ่มไปไกลขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเช็คทางเก่าก่อน โอ้ โอ้ ฮึบ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปทางเก่าก่อน มันเริ่มมาไกลเรื่อยๆแล้ว นี่มาทางนี้ก่อน โอ้โห เห็นอะไรนั่นไหมอ่ะ นั่นมันเพื่อนรักเราดีกว่า อ๋อ โอเค ทางมีแค่นี้ สวยสวย เฮ้ย ตั้งแต่มายังไม่เจอกล่องทองเลยเนี่ย เป็นไปได้ยังไง โอ้โห เฮ้ย ไป โอเค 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 ไม่มี ไม่มี โอเค ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ทางลัดเนี่ย โอ้โห ดูสเต็ป บ้าไปแล้ว เฮ้ย เกือบ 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 ทางนี้มีอะไร อ้าว ทางนี้ทางออก ทำไม ยังไม่ออกดิ แป๊บนึง ยังไม่เจอกล่องทองอะไรเนี่ย ไม่มีอีกแล้วว่ะ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย จะไม่เจอสักกล่องเลยไม่ได้นะ อุ้ยรอดรอด โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดแล้ว ผมว่าต้องมีละไม่มี ไม่มีอีกแล้วอะ นี่ไง อุ้ยอุ้ย หลังๆอึดมากเลยอะ โอ้โห ไม่มี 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 รถแรง รถแรง ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว หมดแล้วอ่ะ โอ้โห ผมพลาดอีกแล้วเหรอ ไม่มีทางนะ เดี๋ยวเราไปหากระดินก่อน อย่าลืม อย่าลืม <laughs> คือในหน้า อะไรนะ ในหน้าจอเนี้ย คือมันไม่ขึ้นของกระดินนะผม ซึ่งผมว่าเก็บไปแล้ว จริงไหม เก็บของให้กระดินไปแล้ว ลงทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย รีบ รีบเกิน รีบเกิน ซึ่งผมเก็บไปแล้วอ่ะ เก็บของให้กระดินไปแล้ว มันน่าจะขึ้นสักหน่อยนะ ขึ้นบนจอว่าแบบ มีของกระดินอยู่อะไรเงี้ย จะได้ไม่ลืมเนี่ย เกือบลืมแล้วเนี่ย เนี่ย เกือบลืมแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ทางนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เหลือแค่กล่องเดียวเองนะ นะ ไม่มี เฮ้ย ไม่มี ไปเลยดีกว่า เอ้า นี่ไง โอ้โห ดีนะมาเช็ค เกือบแล้วไง เอ้า บ้าจริงๆ โอเค ครบ ไปเถอะ ไป ทางนี้ อ่าฮะ อ๋อ อยากเสียหัวใจไง อยากเสียหัวไง เนี่ย ดู ยังเหลือ3หัวเลย จะบ้าเหรอ เรียบร้อย ไป อีกกระดานหนึ่ง ผมว่าผมต้องหาซื้ออันใหม่ๆแล้ว อันที่มันเพิ่มหัวใจ โอ้โห 9,000 โอ้โห มันแพง แพงเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ตรงนั้นใครเนี่ย ไม่มีอะไร เอ้า ปลาไปไหนวะน่ะพี่ โอเค ทางนี้ เหมือนมันจะมีแบบทางลับอะไรอย่างเงี้ยนะแถวเนี้ย โอ้โห เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ้าว อ้าว บังเอิญ โอ้โห รอด รอด โอ้ย รอบนี้ <laughs> มาแบบ ทางยาวเลย โอเค หมด ไป โหรอบนี้มันหมุนเร็วนี่เองว่าละถึงว่า แข็งแกร่งอะโอ้โหแกร่งเกิน เป็นไปได้ยังไงเนี่ยอยู่ในหนามยังเดินได้ ฮึบโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว ไม่มีอะไรโอเคมี puzzle อีกแล้ว ฮึบคือไปไหนหน้าเดี๋ยวผมต้องดูก่อนไปไหน เช็คก่อน จะเอาไปไว้ไหนนะโอเค อ๋อเปิดประตูข้างล่างโอเคโอเคไป โอเคเอาลงไปเอาลงไปนั่นแหละ นั่นแหละไป puzzle เล็กๆอุ้ยไม่ทัน <laughs> รีบอะ รีบเกินอุ้ยรอดรอดรอด โอ้โหอุ้ย <laughs> อยากเสียหัวใจโอ้ทำเล่นไป ผมอยากเสียหัวใจไง ไม่ตายด้วยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะทำไมทางตรงนู้นมันยาวเหรอ เช็คไม่ยาวด้วยว่ะมันแค่ไม่มาเฉย เออมาโดนซ้ำมาโดนมาโดน เออนั่นแหละ โอ้ วิเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้โดนแรงมาก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า อะไรกันเดี๋ยวก่อน เอาใหม่เลย เมื่อกี้ผมไปโดนตัวใหม่เนี่ย เออนี่ไง อ๋ออาจจะโดนเวทไฟมัน ตัวนี้ก็โดดได้โอเครอด เดี๋ยว โอ้ ความเร็วแสง ไป ทางนี้เดี๋ยวลงทางนี้ก่อน ทางนี้มีอะไรบ้าง ห้องลับไม่มี โอเคไปต่อ อุ้ยจังหวะเมื่อกี้ต้องแดดไหม <laughs> จังหวะเมื่อกี้ต้องแดด อุ้ย รอดมาได้ไง อะไรเนี่ยเออตายซะ ผมว่าทางมันยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก่อน ไปข้างบนก่อนดีกว่า ไปอุ้ยเฮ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 ้ย เกินไป หัวหนามพวกนี้เกินไปจริง เกือบไม่รอด ทางนี้ต้องแดดเงียบ ฟื้อไปเออนั่นแหละ หัวแตก อุ้ยเมื่อกี้โอ้โหนั่นไง ผ่านมาได้ไงเนี่ย มา เหลือแค่2หัวนะใจเย็นนะ แล้วก็แดดโอเค อ่ะฮะ หันหลังไปทีเดียวก็ตายแล้ว โอเคไป โอ้โหติดป้ายอันตรายแล้ว ไม่มีทางลับ ไม่มีโอเคเดี๋ยวผมดูก่อนเมื่อกี้ผม โอ้โหเป็นหนามหมดเลยเหรอไปไง โอเคเราไม่ต้อง3หัวใจเรากลัวอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราโดดได้3รอบเรากลัวอะไรฮะเออนั่นแหละ แล้วก็ กำจัดไว้ก่อนนี่จะได้เดินเก็บสะดวก เดี๋ยวก่อน คือไม่เห็นเดี๋ยวข้างล่างมีอะไร แต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนข้างล่าง <laughs> หนามทั้งนั้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้รอดรอดโอ้ เกือบไม่รอด โอเคไป เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย รอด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  โอเคมีหัวใจให้เก็บละ เอ้ยตายซะ เฮ้ยเฮ้ยไม่รอดไม่รอดโอ้รอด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 มาถึงนี่ได้ไง โอเคมี puzzle อีกแล้วไปไหนนะ เปิดประตูแต่ว่าไม่รู้เปิดประตูไหนโอเค กลับมาแล้วคือผมไม่อยากลงข้างล่างเลย ข้างล่างมีแต่หนาม <laughs> น่ากลัวด้วย โอเคหมดไม่มีอะไร อ๋อประตูนี้นี่เอง ยังไม่เจอกล่องทองอีกอันเลย ตรงนี้ก็ไม่มี ทางนี้ก็น่าจะทางออกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เหมือนจะจริง ไม่มี ไม่มี ปุ๊บ มีหัวใจ เก็บมา <laughs> เก็บมาทำไม เออ กล่องทองไม่เจออีกแล้ว มันซ่อนเนียนเนี่ย หรือว่าเราตาไม่ดีก็ไม่รู้ แต่โอเคมา ไป เคลียร์เกม โอ้โห กล่องทองกล่องเดียว เย่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เอาละครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วผม เฮ้ย เล่นแป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอเนี่ย ทำไป15นาทีแล้ว ก็ต้องพักไว้ก่อน ไปแล้วผม